สวัสดีค่ะ ชาวราศีพิจิกนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องพยากรณ์ช่อง The Star 954 หมอดาวดูดวงพยากรณ์ไพ่ยิปซี ยิปซีพลังบวกนะคะ ชาวราศีพิจิกนะคะ คือผู้ที่เกิดในวันที่ 16 พฤศจิกายนนะคะจนถึง 15 ธันวาคมนะคะชาวราศีพิจิก หรือท่านที่ผูกลัคนาวางลัคนาแล้วนะคะ อยู่ในลัคนาพิจิกก็สามารถที่จะ รับชมและรับฟังคลิปนี้ได้ นะคะ การอ่านดวงของหมอดาวเนี่ยเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ไม่ใช่ดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง นะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างบางครั้งไม่ตรงเลยนะคะ ถ้าใครอยากจะดูที่แบบเฉพาะเจาะจงเป็นการส่วนตัวก็สามารถที่จะสแกน QR code นะคะหรือแอดไลน์ ID มาที่ The Star 954 ที่หมอดาวขึ้นไว้ให้นี้นะคะ ท่านผู้ที่ต้องการที่จะดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบนอกสถานที่ก็สามารถที่จะ ใช้บริการดูดวงกับหมอดาวได้ แต่ขอให้ท่านรวบรวมสมาชิกให้ถึง 5 ท่านขึ้นไปนะคะ หรือห้างร้านบริษัทไหนที่จะต้องการจัดงานอีเวนต์งานสังสรรค์ให้กับพนักงานหรือว่าลูกค้าเนี่ยก็สามารถที่จะติดต่อหมอดาวมาได้หลังไมค์นะคะ ก็แอดไลน์มาเหมือนกันนะคะ ขอให้แจ้งก่อนล่วงหน้าแค่นั้นนะคะ อย่าแจ้งวันนี้เอาวันนี้นะคะ <laughs> แจ้งวันนี้บอกว่ามีงานวันนี้ นะคะ ต้องให้เวลากันล่วงหน้าบ้างนะคะ ทุกท่านนะคะ ทุกๆคนนะคะ ก่อนที่จะมาฟังคำทำนายนะ ฝากกดติดตามช่อง The Star 954 อุ้ยทุกคนขอบคุณมากเลยที่ติดตามหมอดาวนะ กดเป็นกำลังใจกด Super Thanks ให้กับหมอดาวนะคะ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เป็นกำลังแรงใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับหมอดาว ทุกๆคนเลยนะคะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีภายในเร็ววันสาธุ นะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับหมอดาว อ่ะ เรามาดูกันสิคะว่า ชาวราศีพฤศจิกเนี่ยนะคะ ชาวราศีพิจิกนะคะ อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณใน 2 เดือนสุดท้ายพฤศจิกากับธันวานะ สิ้นปีนี้นะคะ ไพ่ในตำแหน่งตัวตนของคุณเป็น The Star นะคะมีความหวัง นะคะมีพลังบวกให้กับตัวเองเสมอนะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ มีพลังงานทางด้านบวกให้กับตัวเองนะ The Star เนี่ยมีความหวังมีพลังบวกมีกำลังแรงใจอยู่เสมอ นะคะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะคะ The Star ตัวตน นะคะมองในเชิงบวกมองในด้านบวกมีพลังงานด้านบวกให้กับตัวเองอยู่ตลอดเวลาชาวราศีพิจิกนะคิดดีทำดีนะมันจะต้องได้ดีอยู่แล้วค่ะทุกคน นะคะ คิดดีทำดีได้ดีแสดงว่าคุณเชื่ออย่างนั้น นะคะคุณเชื่ออย่างนั้นคิดดีทำดีนะไพ่ในตำแหน่งที่2 Eight of Swords เห็นไหมนะคะคิดดีทำดีนะคะมุ่งมั่นตั้งใจ มีพลัง แรงขับเคลื่อนนะคะมีพลังงานด้านบวกมีพลังงานด้านการที่จะแบบว่าฟันฝ่าอุปสรรค อะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามาปะทะเราเนี่ยไม่มีอะไรที่แบบสามารถที่จะ สู้แรงขับเคลื่อนหรือพลังงานดีๆพลังงานด้านบวกของคุณไปได้เลยชาวราศีพิจิกนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะชาวราศีพิจิกนะ เป็นคนที่มีความตั้งใจและก็มุ่งมั่นที่จะทำอะไรแล้วต้องสำเร็จ นะคะ8เหรียญเนี่ยความมุ่งมั่นคุณมาเต็มที่เต็มเปี่ยมอยู่แล้วไม่รู้สึกย่อท้อ ไม่รู้สึกคารนานะไม่คารนาไม่กลัว นะคะไม่คารนาไม่กลัวไม่กลัวอะไรเลยที่จะเข้ามานะคะสู้อย่างเต็มที่พลังงานคุณเป็นด้านบวกอย่างเต็มที่ ไม่ใช่ว่ามีพลังงานด้านบวกอย่างเดียวคือคุณมีพลังทางด้าน พลังแรงด้วยแรงกายแล้วก็แรงใจด้วย นะคะมี2อย่างดับเบิลในตัวเองนะคะการงานของคุณเนี่ยมีความตั้งใจมีพลังงานในการทำงานอย่างเต็มที่ในเดือนนี้นะคะ มีโอกาสที่จะ เขาเรียกว่าพบเจอช่องทางใหม่ๆในเรื่องของการทำงาน นะคะพบเจอช่องทางใหม่ๆในเรื่องของการทำงานที่จะทำให้ตัวเองแบบ มีเงินที่มากขึ้นมีรายได้ที่มากขึ้นเสาะแสวงหาช่องทางในการหาเงินหาทองอยู่ตลอดเวลา ไม่งอมืองอเท้าเป็นคนขยัน นะคะชาวราศีพิจิกคุณเป็นคนขยันไม่งอมืองอเท้าหนักเอาเบาสู้มีพลังงานทางด้านบวกคิดดีทำดีโอ้ นะคะ ในเรื่องของการงานในเรื่องของการงานเนี่ยชาวราศีพิจิกเนี่ยในเดือนนี้คุณจะมีความที่แบบ รักงานนะรักในงานรักในอาชีพที่ทำอยู่รักในตัวตนรักในตัวเองรักในความเป็นตัวตนของตัวเองนะชาวราศีพิจิก นะคะ คุณมีความรักในตัวตนรักในอาชีพ รักในการงานของคุณนะ ชาวราศีพิจิก นะคะ มีแรง มี ลางสังหรณ์ มีความ เขาเรียกว่าไง มีลางสังหรณ์ มี sixth sense ที่ดีนะคะ มีลางสังหรณ์ มี sixth sense ที่ดีในเรื่องของการงาน การงานคุณเป็นคนทำงานเก่งนะ ชาวราศีพิจิกเนี่ย นะคะ คุณเป็นคนทำงานเก่ง อาจจะเป็นลักษณะที่แบบว่า มีคนแบบ อาจจะเป็นลักษณะความเก่งของคุณนะคะ อาจจะไปขัดตาขัดใจคนคนอื่นได้ด้วย เก่งเกินหน้าไง เก่งเกินหน้าเกินตา นะคะ ไปทำความแบบ รู้สึกแบบอิจฉาริษยาคุณไง <laughs> มีคนอิจฉาริษยาคุณได้ด้วยนะ ภายใน2เดือนสุดท้ายคุณอาจจะเก่งเกินหน้าเกินตา นะคะ อิจฉาริษยานะคะ นะ เพราะว่าเราเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเก่งนะคะ ในเรื่องของการทำงานนะ เป็นคนมองโลกในแง่ดีคุณมองโลกในแง่ดี คุณมองข้ามไปค่ะ ไอ้พวกนี้ นะคะ มันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วว่าในที่ทำงาน นะคะ หรือในสายงานเดียวกัน หรือในสายธุรกิจเดียวกัน นะคะ อาจจะต้องเป็นลักษณะแบบนี้ คู่แข่งอาจจะมองว่าคุณเก่งกว่า คุณอะไรกว่า เอ้ย ทำไมมันทำแล้วมันได้ดีจังอะไรอย่างเงี้ย ทำไมของมันขายดีจัง ทำไมมันทำงานอะไรก็สำเร็จไปหมด <laughs> นะ ชาวราศีพิจิกในเดือนนี้นะคะ ในเรื่องของการงานคุณก็ เจริญก้าวหน้าในเรื่องของการทำงาน แต่อาจจะมีความแบบนั่นแหละ มีคนแบบ อิจฉาริษยาคุณได้ หรือถูกแทงข้างหลังอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เขาทำอะไรคุณไม่ได้หรอก ชาว ราศีพิจิกนะคะ เพราะว่าคุณ มี เขาเรียกว่าไงอะ มีกำแพง มีเสื้อเกราะป้องกันตัวเองอยู่แล้ว เกราะ ป้องกันตัวเองคือความอะไร ความดี แล้วก็ความขยันขันแข็ง ความตั้งใจจริงในเรื่องของการงานของคุณนั่นแหละนะคะ มันก็จะพาคุณรอดปลอดภัยจากอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ นะคะ ในเรื่องของการงานนะ ชาวราศีพิจิกนะ การงานก็ประสบความสำเร็จนะคะ ในเรื่องของการทำงานนะ อาจจะมีแบบความหวาดระแวง เพื่อนร่วมงานบ้างอะไรบ้างนะคะ ก็อย่าได้แคร์ อย่าได้หวั่นนะคะ สิ่งที่คุณคิดไว้อะมันใช่ คุณคิดคุณอะไรไว้อะ คุณสงสัยหรือว่าคุณอะไรเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างอะมันใช่อย่างที่คุณคิดเลยนะ คุณชาวพิจิกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนเรื่องงาน เรื่อง อะไรที่จะติดต่อนะคะ การงานอะไรของคุณที่คุณคิดว่าจะได้ หรือว่าที่คุณคิดไว้ว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ก่อนเนี่ย มันก็จะเป็นอย่างที่คุณคิดเลยนะ ชาวราศี พิจิก นะคะ ในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ ในเรื่องของการเงินเนี่ยคุณจะมีโอกาสที่จะมีช่องทางในการทำเงินใหม่ๆอยู่แล้ว มีช่องทางในการหาเงินหารายได้ใหม่ๆอยู่แล้วนะคะ ชาวราศีพิจิกรวมถึงคนที่ทำงานเกี่ยวกับทางตลาดหุ้นตลาดทุนน่ะ คุณอาจจะแบบดูจังหวะโอกาสดีๆนะคะ ดูจังหวะและโอกาสอะไรดีๆนั่นแหละ แล้วค่อยลงไปจับหรือจะอะไรอย่างเงี้ย คุณวางแผนได้ดี นะคะ แต่ถ้าเป็นอะไรที่มันในเรื่องของการลงทุนในเรื่องของอะไรใหม่ๆเนี่ย มีคนมาชวนหรืออะไรอย่างเงี้ยอย่าพึ่ง นะคะ มี7ดาบ มี8ดาบ มี3ดาบเนี่ยนะคะ อย่าพึ่ง ต้องอาศัยระยะเวลาในเรื่องของการ ดูเขาเรียกว่าไง ศึกษาหาข้อมูลหาความรู้ไปก่อนนะ ชาวพิจิกนะคะ ไม่ต้องใจร้อน ในเรื่องของการลงทุนในสิ่งใหม่ หรือว่าในเรื่องของการจับอะไรใหม่ๆ แต่อะไรที่คุณมีความชำนาญเชี่ยวชาญอยู่แล้วทำไปเลย นะคะ แต่บางสิ่งบางอย่างที่คุณยังไม่มีความเชี่ยวชาญ ยังไม่รู้จักสิ่งสิ่งนั้นดีพอ หรือยังมีข้อมูลในสิ่งสิ่งนั้นในงานนั้น หรือในการลงทุนนั้นๆไม่มากพอก็ให้ชะลอไปก่อนไม่เป็นไรค่ะนะคะ นะ เพราะว่ามันมี7ดาบ8ดาบเนี่ยนะคะ อาจจะแบบถูกแบบ เอาเรียกว่าไง ถูกหลอกถูกโกงได้ง่าย หรือว่า อะไรที่แบบไม่ชำนาญไม่อะไรอย่างเงี้ย ก็ให้เลี่ยงไปก่อนชาวราศีพิจิกนะคะ คุณเก่งอยู่แล้ว คุณ ไม่ประมาทอยู่แล้วแหละ นะคะ คุณไม่ประมาทอยู่แล้ว ก่อนที่คุณจะคิดทำอะไรเนี่ย คุณจะต้องมีความรอบคอบละเอียดรอบคอบอยู่แล้วนะคะ คุณต้อง concern ในสิ่งสิ่งนั้นอยู่แล้ว ชาวราศีพิจิก นะคะ ในเรื่องของการเงิน จริงๆแล้วมีโอกาสมีการทำเงินในเรื่องของการทำงานที่คุณมีความชำนาญได้ดีอยู่แล้ว หรือในสิ่งที่คุณรู้อยู่แล้ว ในสิ่งที่คุณมีความรู้อยู่แล้ว คุณสามารถที่จะเสาะแสวงหาเงินทองจากในสิ่งที่คุณทำได้ดี นะคะ ชาวพิจิก นะคะ คุณสามารถมีโชคมีลาภได้จากตัวเลขของลางสังหรณ์ นะคะ เลขของความฝัน นะคะ เลขของลางสังหรณ์หรือ เลขเวลาที่คุณไปทำบุญทำอะไรมานะคะ ทำบุญมาเลขธูป นะคะ หรือ เลขอ่างน้ำมนต์อะไรอย่างเงี้ย นะคะ มีโชคมีลาภได้ นะคะ ในเรื่องของการงานก็ค่อนข้างดีแล้วก็โดดเด่นเลยทีเดียวนะ ชาวราศีพิจิก นะคะ คุณมีแรงขับเคลื่อน มีพลังงานบวกที่ดีมากนะคะ ในเดือนพฤศจิกาถึงเดือนธันวานี้ นะ มีแรงขับเคลื่อนที่ดี หรือมีโอกาสมีชื่อเสียง ทางด้านการงานที่คุณทำอยู่หรือว่าสายงานที่คุณทำอยู่ได้ด้วยนะชาวพิจิกนะมีโอกาสประสบความสำเร็จ ในช่องทางการทำงานที่คุณทำอยู่ที่คุณเอ็กซ์เพิร์ตมากๆนะคะชาวพิจิก ในเรื่องของความรักคนโสด ความรักคนโสดเนี่ยคุณอาจจะไม่ค่อยสนใจเลยอะหรือคุณอาจจะเคยผิดหวัง มาในอดีตเนี่ยหรือว่าบางคนเพิ่งจบได้ด้วยนะคะหรือบางคนแบบไม่อยากมีใครเลยอะ แต่มันจะมีคนเข้ามาหาคุณนะ ชาวพิจิกถึงคุณจะไม่อยากมีใครแต่มันก็จะมีคนเข้ามาหาคุณ นะคะมาอย่างนั้นอย่างนี้ มาต้อคุณมาอะไรคุณ นะคะมาทำให้คุณรู้สึกหวั่นไหวหรืออะไรอย่างนี้แต่คุณก็จะไม่ค่อยเปิดใจเท่าไหร่หรอกคนโสดอ่ะคุณจะออกไปในทางแบบ ไปในเรื่องของการงานการหาเงินมากกว่าหรือบางคนยังเจ็บอยู่ยังบางคนยังลืมคนเก่าไม่ได้ด้วย นะคะชาวพิจิกเนี่ย ความรักอ่ะบางคนยังเพิ่งเจ็บมาบางคนก็ยังไม่อยากมีใครกลัวคิดไปก่อนแล้วว่าเดี๋ยวแม่งก็เป็นแบบเดิมอีกเป็นเหมือนเดิมๆไม่อยากมี นะบางคนเจอคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเข้ามาได้ด้วยหรือเป็นลักษณะเหยียบเรือสองแคมได้ด้วยนะก็ยังเข้ามาหาคุณอยู่นะ มีคนเข้ามาแต่คุณก็เป็นคนที่ระวังเนื้อระวังตัวเช่นกันนะ คุณเป็นคนมีเสน่ห์ด้วยนะในเดือนนี้นะชาวพิจิกมันก็จะมีคน ไอ้ประเภทที่บอกไปเนี่ยแหละเข้ามาหาคุณแต่คุณก็ยังแบบ ไม่ค่อยเท่าไหร่ก็แบบอยู่อย่างนี้ก็ดีไม่เป็นไรอยู่อย่างนี้ก็สบายนะคะ สำหรับคนมีคู่เนี่ย สำหรับคนมีคู่บางครั้งคุณก็รู้สึกแบบ อาจจะแบบว่าอยากอยู่คนเดียวซะมากกว่าหรือบางคนแบบต่างคนต่างอยู่หรือบางคนแยกกันอยู่ได้ด้วยนะคนมีคู่อ่ะหรือบางคนไม่ค่อยสนใจคู่ นะคะ หรือบางคนน้อยอกน้อยใจคู่ของคุณเองได้ด้วยหรือ บางคนคิดว่าแฟนไม่รัก น้อยอกน้อยใจนะคะระแวงสงสัยแฟนอยู่ตลอดเวลา นะคะชาวราศีพิจิกที่มีคู่นะมีแฟนหรือว่าเป็น แฟนกันแล้วหรือมีคู่แล้วนะคะคุณจะมีความรู้สึกแบบนี้หวาดระแวงแฟนของตัวเองคู่ของตัวเองมีความน้อยอกน้อยใจในคู่ ของตัวเองอยู่ตลอดเวลาบางคน ก็ เป็นในลักษณะมีบางสิ่งบางอย่างปิดบังซึ่งกันและกันได้ด้วยนะคะชาวราศีพิจิก นะคะก็ต้องหาเวลาเคลียร์ นะคะไม่งั้นบางคนก็อาจที่จะแบบ แยกย้ายกันไปเลยได้นะชาวพิจิกนะคะ คนมีคู่นะต้องหาเวลามาปรับความเข้าใจนะคะ ไม่งั้นมันจะเป็นไปในทางที่แบบ เป็นไปในทางที่ ทำให้ เราแบบ มีแต่ความเสียใจกันเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะชาวพิจิก สำหรับสุขภาพคุณต้องระวังโรคเครียดหรือว่าโรคที่ทำโรคเรื้อรังต่างๆโรคพักผ่อนน้อย นะคะ โรคพักผ่อนน้อยโรคเครียดโรค หัวใจความดันอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันมาจากโรคที่มันเกิดจากความเครียดการพักผ่อนน้อยทั้งนั้นเลยนะชาว พิจิกนะคะก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะ ชาวราศีพิจิก นะคะก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายนะคะขอให้มีความสุขนะคะคิดสิ่งใดสมความปรารถนาทุกประการสำหรับคลิปนี้หมอดาวก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ต้องขอขอบคุณและก็สวัสดีนะคะ